ท่องนรกอเวจีตอนที่สิบสี่ ร่วมเพศกับคนสายเลือดเดียวกัน กรรมสนองถูกลงทัณฑ์ในอเวจี พระพุทธจี้กงลงประทับทิพยาน ความว่า พ่อลูกแท้แล้วคือสายเลือดเดียวกัน คุณธรรมสัมพันธ์ธรรมสามัญเคร่งครัดไว้ หากใช้ความป่าเถื่อนย่อมวุ่นวาย ความเป็นคนสิ้นไป จมในอเวจี พ่อกับลูกมีความสัมพันธ์กันตามหลักคุณสัมพันธ์ ทั้งยังมีความเกี่ยวข้องกันโดยทางสายเลือดมากที่สุด คนที่เป็นพ่อควรใช้จิตใจที่มีความรักเมตตาปฏิบัติต่อลูกน้อยจึงจะถูกต้อง แต่โบราณมาคนที่เป็นพ่อนั้น บางคนจะต้องเป็นทั้งพ่อและแม่ในเวลาเดียวกัน ต่อลูกๆแล้วก็ยิ่งดูแลเอาใจใส่อย่างพิถีพิถัน คอยเอาอกเอาใจไปหมดซะทุกอย่าง อะไรที่ลูกต้องการก็จะยินยอมที่จะทำให้ โดยไม่มีข้อยกเว้น กลัวแต่เพียงว่าลูกจะไม่พอใจ หรืออาจจะได้รับอันตราย ด้วยเหตุนี้จึงคอยปกปักคุ้มครองทุกวิถีทาง โดยไม่ให้มีความหวาดหวั่นเลยแม้แต่น้อย ถ้าหากลูกได้รับความลำบากใจ แม้แต่เพียงนิดเดียว ตัวเองก็ไม่มีหน้าที่ที่จะไปพบกับภรรยาเฒ่าที่อยู่ในปรโลก แต่ในยุคปัจจุบันมองดูโศกนาฏกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนโลกโลกีแล้ว ช่างน่าถอดถอนใจ การร่วมเพศในสายเลือดเดียวกัน เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ครั้งแล้วครั้งเล่า ได้ยิ่งน่าโมโหเป็นอย่างยิ่ง คิดไม่ถึงเลยว่า คนที่เป็นพ่อจะทำร้ายร่างกายข่มขืนลูกสาวของตัวเอง บังคับให้เด็กยอมจำนน เพียงเพื่อสนองตัณหาของตัวเอง โดยไม่ใส่ใจหลักของคุณสัมพันธ์ คนที่เป็นพ่อใช้อำนาจโดยมิชอบ บังคับขืนใจลูก แสดงความป่าเถื่อนเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน เมื่อเรื่องที่ทำไว้ถูกเปิดเผย เรื่องอื้อฉาวเผยแพร่ออกไป ไม่เพียงแต่ชื่อเสียงของตัวเองจะถูกเหยียบย่ำ ยังทำให้ลูกสาวของตนเอง ไม่มีวันที่จะไปพบหน้าผู้คนในภายภาคหน้า คนที่ทำเรื่องชั่วช้าเร็วทรามเช่นนี้ ไหนเลยฟ้าดินจะสามารถนิ่งทนดูดายได้ แต่ทว่าแต่ละคนก็มีเหตุต้นผลกรรมของแต่ละคนต่างกัน ทุกคนต่างต้องได้รับผลกรรมที่ตนทำไว้ ไม่มีอะไรที่จะสามารถนำติดตัวไปได้ มีเพียงผลกรรมที่จะตามติดตัวไป ต้องรู้ว่าคนที่ทำชั่วช้าเหล่านี้ นรกอเวจีเปิดรอรับแล้ว อยากจะหนีก็หนีไม่พ้น อยากจะออกมาให้ห่างก็ออกห่างไม่ได้ บาปกรรมนั้นตนเป็นคนสร้างเอง เสียนพุทธะยากที่จะให้อภัย ศิษย์เราวิญญาณจงออกมา
ศิษย์คารวะพระอาจารย์
ศิษย์เราไม่ต้องมากพิธี รีบขึ้นบนบัลลังก์บัวเถอะ
พระอาจารย์ครับ ตลอดทางมืดมน ไม่มีท้องฟ้าและตะวัน ทั้งยังมีสายลมเศร้าๆ ของยมโลกพัดโชยมาเป็นระยะระยะ พาให้ใจหดหู่ บางครั้งเห็นจุดแสงสีเขียว ระยิบระยับ คล้ายกับเหยี่ยวราตรี บางครั้งเสียงดังกุกกัก น่ากลัวจริงๆ
ศิษย์เราเจ้าจงสงบจิตลงมาก่อน ตั้งใจรวบรวมพลังรวบรวมสมาธิ
ทันใดนั้นก็บังเกิดแสงสว่างขึ้นตรงหน้า ราวกับว่าเป็นตอนกลางวัน พระอาจารย์ครับ ใช่หรือไม่ว่า เพราะคนเรามีตาเนื้อ ดังนั้นเมื่อเริ่มเข้าสู่ดินแดนต่างภพ จึงรู้สึกว่าปรับตัวไม่ได้
ถูกต้อง ผู้บำเพ็ญหากไม่ใช้ใจมามองดูโลก ก็เหมือนกับชาวโลกที่ใช้ตาเนื้อมองไปในความมืด ไม่เพียงแต่ไม่สามารถปรับตัวได้ ยังเกิดจิตที่หวาดหวั่นขึ้นอีกด้วย ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากคนเรายอมใช้ใจมามองโลกใบนี้ ถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนตาบอดที่มองอะไรไม่เห็น แต่กลับเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีงาม สะอาดบริสุทธิ์ หนทางชีวิตถึงแม้จะขรุขระและคดเคี้ยว แต่ก็ไม่สามารถขัดขวางไม่ให้เขาเดินสู่หนทางที่ถูกต้องได้ คนตาบอดยังทำเช่นนี้ได้ ถ้าหากคนตาดีสามารถใช้ใจมามองดูโลก ชะตาชีวิตไม่เพียงแต่จะราบรื่นเท่านั้น แต่ยังจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ขอบคุณพระอาจารย์ที่ชี้แนะ ที่นี่มีเปลวไฟที่ร้อนแรง แผ่กระจายออกไปรอบด้านไกลสุดลูกหูลูกตา ในที่ราบอันกว้างใหญ่นี้ เต็มไปด้วยเปลวไฟอันคุโชนที่พวยพุ่งมาจากด้านบน ลงมาด้านล่าง จากด้านล่างขึ้นไปด้านบน ทั้งซ้ายขวา หน้าหลังก็เป็นเช่นนี้ด้วย สภาพเหตุการณ์เช่นนี้ ใครจะสามารถทนทุกข์ทรมานได้ สามารถเห็นได้อย่างรำไรว่า มีคนกลุ่มหนึ่งถูกเปลวไฟโจมตี ยังมีหมาทองแดงไล่กัด มีอินทรีเหล็กจิกกินลูกตาของพวกเขาเป็นอาหาร และมีวิหกเพลิงโอบกอดร่างของพวกเขา ทำให้ร่างถูกไฟเผาไหม้เกรียม เป็นสิ่งที่น่าหวาดกลัวนัก ส่วนไหนของร่างกายที่โดนกรงเล็บไฟเข้า ก็จะเกิดตุ่มพุพองขึ้น เมื่อตุ่มนั้นแตกก็จะมีหนองไหลออกมาส่งกลิ่นเหม็นจนหาที่เปรียบไม่ได้ เชื้อเชิญให้แมลงวันมาตอมกินน้ำหนองในทันที ไม่ว่าคนเหล่านั้นจะใช้สารพัดวิธีทั้งตบตี จับ ขว้างทิ้ง แต่แมลงวันเหล่านั้นก็ไม่ยอมจากไปไหน กลับยิ่งดูดติดแน่น ยิ่งกินลึก ยิ่งคันเข้าไปถึงกระดูก ทุกข์ทรมานจนร่ำไห้โศกเศร้า แต่ละคนต่างร้องไห้ออกมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ทั้งตัวกระแทกพื้นอย่างแรง บางคนก็กลิ้งอยู่บนพื้น ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดร่ำไห้ไม่หยุด สภาพเหตุการณ์เหล่านี้ช่างน่าเวทนาน่าสงสาร
ศิษย์เราเจ้าอย่าได้ทุกข์ใจเลย วิญญาณบาปเหล่านี้ก่อกรรมทำชั่วเอาไว้ ก็ต้องได้รับผลกรรมนี้ด้วยตนเอง ไม่ต้องเวทนาสงสารพวกเขาหรอก
คนเหล่านี้ที่จริงแล้วมีเหตุต้นผลกรรมอย่างไรถึงได้มาอยู่ที่นี่
วิญญาณบาปเหล่านี้ตอนที่มีชีวิตอยู่ ล้วนเป็นคนที่ชอบเสพสังวาสกับคนในสายเลือดใกล้ชิด คนที่เป็นพ่อไม่เพียงไม่มีความรักเมตตาต่อลูก กับใจดำอำมหิตใช้ความป่าเถื่อนเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานทำร้ายลูกในไส้ เด็กน้อยจะต่อต้านขัดขืนอำนาจของพ่อได้อย่างไร คนที่เป็นพ่อสั่งให้ลูกเสพสังวาสกับตนเอง บังคับข่มขู่ทำให้จิตใจของเด็กน้อยบอบช้ำ ร่างกายแปดเปื้อนมีมลทิน พฤติกรรมที่ชั่วช้าเหล่านี้ ฟ้าดินจะไม่ให้อภัย บาปกรรมนี้ตัวเองเป็นคนสร้าง จะต้องตกนรกอเวจี ตลอดทั้งวันทั้งคืน เกิดเกิดแต่ตาย อยู่ในนี้นับครั้งไม่ถ้วน อยากจะหลุดพ้นออกจากความทุกข์ แม้แต่เพียงชั่วขณะเดียว ก็ไม่สามารถเป็นไปได้ เจ้าเรียกวิญญาณบาปออกมาสอบถามดูเถอะ
ตำแหน่งต่างๆของอวัยวะบนใบหน้าดูผิดเพี้ยนไปหมด มืองอ ขาเป๋ ร่างกายดูคล้ายป้อมปืน คนเช่นนี้มีบาปหนัก เกิดลมวูบหนึ่ง เปลวไฟที่คุโชนก็มาลายหายไป เห็นหมาทองแดงกำลังกัดวิญญาณบาปอยู่ตรงหน้าพอดี จึงถามวิญญาณบาปตนนี้ว่า ตอนที่มีชีวิตอยู่ได้ทำกรรมใดไว้ ทำไมถึงตกนรกอเวจีรับทุกข์ทรมานต่างๆเช่นนี้
ฉันแส่โจ บาปกรรมที่ทำในชาติที่แล้ว เพียงเพราะเรื่องนี้เรื่องเดียวทำให้ฉันตกต่ำถึงเช่นนี้ ขณะที่ลูกสาวแท้ๆของฉันกำลังเริ่มโตเป็นสาว มีความบริสุทธิ์งดงาม ฉันบังเกิดจิตที่ชั่วร้ายขึ้น ในขณะเดียวกัน จิตใจของฉันเต็มไปด้วยตัณหาราคะ อันเร่าร้อนที่คอยแผดเผา จนยากที่จะทนได้ ฉันก็เป็นพ่อของเขา จะพูดอะไร จะทำอะไร ลูกสาวของฉันก็ยากที่จะต่อต้านขัดขืน ได้แต่ยอมคอยตาม เมื่อเป็นเช่นนั้น ฉันใช้ความป่าเถื่อนเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน ร่วมเพศกับลูกในไส้ของตัวเอง แค่ครั้งเดียวในชีวิต ฉันถูกพญายมประนามว่าเป็นพ่อคน คิดไม่ถึงเลยว่าจะเสพสังวาสกับเลือดเนื้อเชื้อไขของตนเอง ตัดสินให้ฉันรับโทษในนรกภูเขามืด นรกกระทะทองแดง นรกเจาะใจ นรกกินตา นรกบดยอด นรกทุบเท้า นรกสับมือ และนรกขุมต่างๆ เกิดเกิดตายตายอยู่ในนรกจนนับครั้งไม่ถ้วน รับการลงทัณฑ์แบบไม่ได้หยุดพัก ยิ่งตอนนี้ยิ่งทุกข์ทรมานมากยิ่งขึ้น อยู่ในนรกอเวจีนี้ ถูกไฟร้อนแรงแผดเผาร่างกาย เหมือนกับไฟตัณหาราคะ ที่คอยแผดเผาร่างกาย แล้วยังมีอินทรีเหล็กกินตา ม้าทองแดงไหลกัด มีวิหกเพลิง ใช้กรงเล็บข่วน มีงูพิษ มีแมลงวันดูดเกาะตามตัว คันจนสุดที่จะทนได้
นรกอเวจี บาปกรรมตามสนองจากการร่วมเพศกับคนในสายเลือดใกล้ชิด การลงโทษนั้นโหดเหี้ยมทารุณอย่างที่สุด ไม่รู้ว่าจะสลายบาปกรรมนี้ได้อย่างไร
ปรารถนาจะหลีกห่างจากความทุกข์นี้ เพียงแต่ตอนที่มีชีวิตอยู่ จะต้องปฏิบัติตามหลักคุณสัมพันธ์ห้าอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พ่อกับลูกนั้นมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดในทางสายเลือดมากที่สุด เกี่ยวข้องกันในทางสายเลือดโดยตรง ยิ่งต้องระมัดระวังอย่างเคร่งครัด ต้องปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความรักเมตตาต่อลูก นี่จึงเป็นหลักปฏิบัติของผู้เป็นพ่อ หลักธรรมของฟ้าดิน ผู้ใหญ่กับเด็กมีลำดับขั้น ความรักไม่ควรแปลเป็นอื่น หากมีการล่วง หากมีการล่วงละเมิดฝ่าฝืน จะต้องมีจิตที่คิดสำนึกเสียใจ ในความผิดอย่างสุดซึ้ง สารภาพบาปต่อหน้าองค์พระพุทธ และตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า จะไม่เกิดความคิดที่ชั่วช้าเช่นนี้อีกต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต้องปฏิบัติอย่างจริงใจ วอนขอให้พระพุทธเมตตาสงสารให้อภัย ในความไม่รู้ เอาละ วันนี้เที่ยวชมเพียงเท่านี้ก่อน พวกเรากลับกันเถอะ เอาถึงก้งเหิงถังแล้ว ศิษย์เราจงรีบกลับเข้าร่าง
ศิษย์น้อมส่งพระอาจารย์